มันมีผลพัวพันมากับที่เรื่องราวล่าสุดที่ตำรวจได้มีการประกาศออกมานะว่าจะมีการออกหมายจับทางทนาย
อืม
เป็นทนายของแอมคือทนายพัฒน์การขออนุมัติหมายจับวันนี้เป็นความผิดตามมาตราหนึ่งแปดสี่
อืม
ช่วยเหลือผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษหรือให้รับโทษน้อยลงโดยการทำลายซ่อนเร้นพยานหลักฐานหลังพบพยานหลักฐานว่าทนายพัฒน์มีส่วนเกี่ยวข้องหรืออยู่เบื้องหลังการจัดฉากยักย้ายหลักฐานเพื่ออำพรางคดีการเสียชีวิตของนางสาวสิริพรขันวงศ์หรือก้อยทีนี้ผมอยากรู้ว่าแล้วตำรวจมีหลักฐานอะไรหรือเชื่อได้ยังไงว่าทางฝั่งของทนายเนี่ยเขาไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องราวของกระเป๋าที่ส่งมาให้คุณแก้ว
ตำรวจถามว่าส่งเอกส่งหลักฐานตัวเนี้ยไปให้พี่แก้วเขาทำไมทีนี้แอมเขาก็บอกว่า อะไรนะทนายบอกว่าให้ให้เก็บไว้เป็นหลักฐานในชั้นศาล
อุ้ย
แล้วตำรวจก็บอกเอ๊ะมันมันไม่ใช่นะหลักฐานนี่มันมัดตัวเองแล้วก็ถามแล้วทำไมไม่ส่งให้ทนายทำไมส่งให้พี่แก้วน้องเขาก็ไม่ตอบ
กระเป๋าเนี่ยตกลงเขาส่งไปให้พี่ถูกไหม
ค่ะ
เรื่องวันนั้นที่ไปเจอกระเป๋ามันเจอได้ยังไงอะไรยังไงอ่ะพี่
มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งเป็นเอ่อเป็นมูลที่วินวินนะคะก็เลยให้พี่อ่ะเขาพาไปพาไปพาไปตรงนั้นหน่อยหนึ่งพอพาไปปุ๊บก็ไปถามเจ้าหน้าที่ของนิตินะคะว่าเออมันมีพัสดุถึงพี่ไหมเขาก็บอกไม่มีนะพี่พี่ลองมองดูเลยมันมีตรงไหนบ้างทีนี้ทางขึ้นบันไดมันมีกล่องวางอยู่กล่องหนึ่งพี่เขาก็ไปดูพอไปดูปุ๊บเขาก็เรียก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 แก้วไปแล้วก็บอกว่า รู้จักคนส่งนี้ไหมบอกว่าไม่รู้จัก แล้วก็ว่าเอ๊ะ
คนส่งเป็นใครฮะที่ส่งมา
จำชื่อไม่ได้แล้วนะ
เป็นน้องสะใภ้ของแอม
อ่ามารู้ทีหลังว่าเป็นน้อง
เป็นน้องสะใภ้ของคุณแอม
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าพี่แก้วเองเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมแอมด้วย
ค่ะ
ไปเจอกับแอมเป็นยังไงบ้างฮะ
โดยทั่วไปก็เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่เขามากกว่าค่ะแค่แค่เราไปพูดให้ให้เขามีความรู้สึกว่า เอ่อให้เขาย้อนกลับไปว่าว่าสิ่งที่เขาทำมาเป็นยังไงเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นก็บอกให้เขารู้ถึงว่าตอนนี้มันไปถึงไหนละเขาอ่ะ สู้ไม่ไหวไปไม่รอดด้วยหลักฐานหลายอย่างให้เขายอมยอมจำนนซะเราเรามีความรู้สึกว่าเหมือนกับเขาเข้าป่าแล้วเราก็ไปดึงเขาออกจากป่าดึงเขาออกมาก่อนถ้าเขาไม่มาเราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะน้องเขาก็หันมาว่าเราว่าคิดคิดแบบคิดแบบที่พี่พูดอ่ะพี่ก็คิดสวยไปอะไรประมาณนี้
แอมเนี่ยเขาจะเชื่อทนายมากๆเพราะวันนั้นที่ที่เราเข้าไปเนี่ยเขาก็มีท่าทีที่อ่อนลง ที่จะเริ่มพูดในบางอย่าง แต่พอหลังจากนั้นที่ทนายกลับเข้าไปอีก ก็มี กับคำให้การทั้งหมด
ก่อนหน้านี้ที่เราเคยได้ยินกันเนี่ยนะฮะ คือทางฝั่งของทนายความของคุณแอมเนี่ยก็คือทนายคุณพัฒน์เนี่ยทนายพัฒน์เนี่ยแหละ เขาถอนตัวไปแล้วรอบนึงนะตอนนั้นเขาถอนตัวคุณพอจะไปเจาะข้อมูลมาไหมว่าเขาถอนเพราะอะไร
เรานับวันเนี่ยเขาบอกว่าเขาถอนวันที่ห้า พฤษภาแต่วันที่ห้าคือเขาเขาเขาเพิ่งออกมาจากเรือนจำเองนะและยังออกมาให้ข่าวคือเราไม่รู้ว่าเขาเล่นเกมอะไรอยู่อยู่ดีๆก็มีทนายคนใหม่ขึ้นมาโดยที่คนนั้นก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันซึ่งใบถอนก็ยังยังไม่ได้มียังไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนว่าเขาถอนการเป็นทนาย
อืม คุณรู้ว่าตอนนี้เขาฟ้องคุณระพีไปแล้วนะ
ทราบค่ะ
เออ
บินบินก็อาจจะโดนด้วยก็ได้
แล้วเขาบอกว่าเขาจะฟ้องพิธีกรอีกสองคน
อาจจะเป็นพี่หนุ่มด้วยหนึ่งคนนั้น
ปุ๊บปั๊บรับโชคล่าสุดประมาณสักช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามันก็มีข่าวอีกว่าแอมเนี่ยรับสารภาพในมุมที่บอกว่าอ๋อจริงๆแล้วไอ้ไซยาไนด์นั่นน่ะ ทางฝั่งของแด้เนี่ยเคยเอาผสมยาเสพติดแล้วก็เสพแล้วเขาไปทำกันเองแล้วเขาเสียชีวิตเองเธอไม่เกี่ยวอาจารย์มองยังไง
มันเขาเรียกว่าเป็นเป็น ไม่ใช่รับอะไรเงี้ยมันเขาเรียกว่ารับข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างนี้แต่จะข้อเท็จจริงนี้จะเป็นข้อเท็จหรือข้อจริงไม่รู้
ตอนนี้ยืนยันใช่ไหมครับว่า ตอนแรกไปขอออกหมายจับและสุดท้ายไม่ไม่ไม่ใช่แล้วจะเป็นหมายเรียกถูกไหมฮะสำหรับทางทนายพัฒน์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็ก็คืออย่างนี้นะฮะกรณีการเข้าไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานเนี่ยครับนะซึ่งเราได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาก่อนหน้านี้ไปแล้วในส่วนของรองออฟนะครับนะแต่ในส่วนรองออฟเนี่ยนะเราไม่ได้ใช้การขอมัดต่อศาลออกหมายจับนะเราใช้การแจ้งข้อกล่าวหานะครับ
ครับ
นะเพราะฉะนั้น ศาลก็จึงให้ปฏิบัติเหมือนกับรองออฟก็คือให้ไปออกหมายเรียกผู้ต้องหานะครับ
ทนายความคือทนายพัฒน์ของทนายแอมเนี่ยนะฮะเขาไม่ได้ไปไหนนะครับที่ยังไม่ได้มีการไปรับทราบข้อกล่าวหาเมื่อคืนนี้นะฮะ
ผมทราบจากทางกองปราบปรามนะฮะแต่มามอบตัวตอนทุ่มหนึ่งแต่ว่าหลังจากทุ่มหนึ่งก็ไม่มานะฮะแต่เพียงแต่ว่า เราออกหมายเรียกนะครับถ้าไม่ปฏิบัติตามหมายเรียกนะครับก็เป็นเหตุให้ต้องขอมัดหมายจับ
ทางทนายพัฒน์เนี่ยนะฮะเขาจะไปหาทางฝั่งแอมในวันที่ยี่สิบสามนะฮะที่ทัณฑสถานกลางแล้วเขาบอกจะให้แอมเนี่ยนะฮะเซ็นเอกสารคำฟ้องเตรียมแจ้งความตำรวจหนึ่งห้าเจ็ดนะฮะ
ในเรื่องของการการแจ้งความเขามีสิทธิ์ทำได้หมด
คุณแก้วเป็นพยานผู้พิสูจน์ความจริงไม่ใช่เป็นของใครเป็นพยานของศาลท่านที่ไปยืนยันได้อย่างเดียวว่าเคย
อ่า
เคยจะสลบมารอบหนึ่งก็แค่นั้นน่ะ แต่ว่าแอมจะไปทำอะไรกับใครคุณก็ไม่เห็นคุณก็ไม่รู้ผมบอกแล้วไงกระบวนการยุติธรรมเมื่อไหร่ที่ความจริงปรากฏความยุติธรรมจะเกิด